สำหรับแบบฝึกหัดในหน้า 75 ยังอยู่ในเรื่องการหาค่าประมาณของทศนิยมนะคะ แต่แบบฝึกหัดในหน้านี้จะเป็นการหาค่าประมาณที่เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะ ดังนั้นเวลาเราจะหาค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งเนี่ย ให้เราพิจารณา ทศนิยม ในหลักส่วนร้อย หรือว่าทศนิยมตำแหน่งที่ 2 นั่นเองนะคะ เมื่อพิจารณาทศนิยมในหลักส่วนร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีเทคนิคการจำง่ายๆว่าถ้าหลักส่วนร้อยเนี่ยเป็นเลข 0 ถึง 4 ก็คือน้อยกว่า 5 เนาะ ให้เรา ปัดทิ้ง ปัดทิ้งก็คือปัดทศนิยมที่อยู่ทางขวาของทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เนี่ย ทิ้งทั้งหมดเลย ที่เหลือเหลืออะไรบ้างก็เขียนเหมือนเดิม ก็จะได้ค่าประมาณมานะคะ แต่ถ้าในหลักส่วนร้อยเนี่ย เป็นเลข 5 ถึง 9 ให้เราปัดขึ้น ก็คือทำให้จำนวนในหลักที่เราต้องการประมาณเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก1นะคะจำง่ายๆเนาะเดี๋ยวถ้าพูดแล้วงงเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจพร้อมกับแบบฝึกหัดในหน้า 75 พร้อมกันเลยนะคะ มาเริ่มข้อที่ 1 0.06 เราต้องการประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะเราก็พิจารณาในหลักส่วนร้อย ซึ่งหลักส่วนร้อยเนี่ยก็คือเลข 6 หลักส่วนร้อยดูอย่างไรก็คือหลังจุดตัวที่ 2 นะทางขวานะคะ หลังจุดตัวที่ 2 พอเป็น 6 ก็จะอยู่ในกรณีที่เราต้องปัดขึ้น ทุกคนก็เพิ่มมา 6 ตัวนี้ แล้วตำแหน่งถัดมาคือเลข 0 ใช่ไหมคะ 0 ก็จะบวกอีก 1 ซึ่งข้างหน้าเราเป็นอะไรบ้าง เราก็เขียนเหมือนเดิม 0 จุด ตำแหน่งนี้ที่เป็น 0 ทดมาอีก 1 ก็จะได้เท่ากับ 0.1 นั่นเอง ประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 2 3.72 เราก็จะพิจารณาในหลักส่วนร้อยก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ 2 นั่นเอง หลังจุดตัวที่ 2 คือเลข 2 จะอยู่ในกรณี 0 ถึง 4 ที่เราต้องปัดทิ้งเนี่ย ถ้าให้ทุกคนดูง่ายๆเหมือนเราเอานิ้วมือเราเนี่ยปิดเลข 2 ไปเลย และตอนนี้ทุกคนมองเห็น 3.7 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 3.72 ประมาณค่าให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเนี่ย ก็จะได้เท่ากับ 3.7 นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 5.55 พิจารณาในหลักส่วนร้อยคือเลข 5 ตัวนี้นะ ทศนิยมหลังจุดตัวที่ 2 นะ หลังจุดตัวที่ 2 5 จะอยู่ในกรณีที่เราปัดขึ้น ก็บวกในตำแหน่งถัดมาทางซ้ายแบบนี้เพิ่มมาอีก 1 ก็จะได้ 5.6 นะคะ 5 ตัวนี้นะ บวก 1 ได้ 6 ข้อที่ 4 0.218 เราก็พิจารณาที่หลักส่วนร้อยคือเลข1เลข1ก็อยู่ในกรณีที่เราปัดทิ้ง ก็หลังเนี่ยตัวเนี้ยปัดทิ้งไปเลย แล้วเรามองเห็นอะไรคะ มองเห็น 0.2 ก็ตอบ 0.2 ข้อที่ 5 10.83 หลักส่วนร้อยคือเลข 3 อยู่ในกรณีที่เราปัดทิ้งเนี่ยเหมือนเราปัดตัวนี้ไปเลย อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็จะมองเห็น 10.8 ก็ตอบ 10.8 เท่านั้นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 6 6.905 หลักส่วนร้อยคือเลข 0 เลข 0 ก็อยู่ในกรณีปัดทิ้งเนี่ย ปัดทิ้งไปเลย มองเห็นอะไรคะ มองเห็น 6.9 ก็ตอบ 6.9 ข้อที่ 7 2.147 หลักส่วนร้อยคือเลข 4 เลข 4 อยู่ในกรณีที่เราต้องปัดทิ้ง เนี่ยตั้งแต่ 4 กับ 7 ตัวนี้ตัดทิ้งไปเลย ก็จะได้เท่ากับ 2.1 ต่อมาข้อ 8 1.009 หลักส่วนร้อยคือเลข 0 ซึ่งเลข 0 ก็อยู่ในกรณีที่เราปัดทิ้งเนาะ ดังนั้นก็จะประมาณได้เท่ากับ 1.0 เนี่ย ปัดทิ้งไปเนี่ย ตัดไปเลยค่ะทุกคนเนี่ย อันนี้เราก็ดูง่ายๆเนี่ย ตัดไปเลย ต่อมาข้อ 9 9.99 หลักส่วนร้อยคือเลข 9 ตัวนี้ ดังนั้นก็จะเกิดการบวกมาอีก 1 แต่ข้อนี้หลายคนผิดนะคะ ข้อนี้เราต้องดูดีๆนะ 9 ในทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เนี่ย บวก 1 ได้ 10 ดังนั้นก็จะเกิดการทดต่อมาอีกนะคะ หาเลข 9 ตัวด้านหน้า ก็จะเพิ่มมาอีก 1 ซึ่ง 9 บวก 1 ก็จะได้ 10.0 แบบนี้ บางคนบอกถามว่าตอบ 10 เฉยๆได้ไหม ในเมื่อ 10.0 ก็คือ 10 แต่ในเมื่อเขาให้เราตอบเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะ ถ้าเพื่อความชัวร์เราก็ต้องใส่เป็นจุดศูนย์ไปนะคะ ข้อที่ 10 4.695 ทศนิยมในหลักส่วนร้อยคือเลข 9 ก็อยู่ในกรณีที่เราปัดขึ้นนะคะ 9 ปัดขึ้นมาตำแหน่งทางซ้ายก็คือบวก 1 6 บวก 1 ก็ได้ 7 ดังนั้นข้อนี้ก็จะประมาณได้เท่ากับ 4.7 ข้อ 11 1.46 หลักส่วนร้อยคือเลข 6 ดังนั้นเราก็จะปัดขึ้นนะคะ บวกมาอีก 1 4 บวก 1 ได้ 5 ก็จะประมาณค่าได้เท่ากับ 1.5 ข้อ 12 12.34 หลักส่วนร้อยคือเลข 4 เลข 4 ก็อยู่ในกรณีปัดทิ้งเนี่ยตัดไปเลยนะคะ แล้วเรามองเห็นอะไรมองเห็น 12.3 ใช่ไหม เราก็ประมาณได้เท่ากับ 12.3 โอ้ถ้าอยู่ในกรณีปัดทิ้งนี่ง่ายเลยนะคะทุกคน ข้อที่ 13 8.951 หลักส่วนร้อยคือเลข 5 เลข 5 ก็ปัดขึ้น เราก็จะทำการบวกมาอีก 1 เนาะ ซึ่ง 9 บวก 1 ก็ได้ 10 จะคล้ายๆกับข้อนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่ามีการทดต่อไปด้านหน้าอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่า 9 ที่อยู่ในทศนิยมตำแหน่งที่ 1 เนี่ย บวก 1 แล้วได้ 10 ก็จะต้องทดไปหาหลักหน่วยนะคะ อีก 1 8 บวก 1 ได้ 9 ก็จะประมาณได้เท่ากับ 9.0 นั่นเองเนาะ ข้อ 14 7.084 หลักส่วนร้อยคือเลข 8 เลข 8 อยู่ในกรณีที่เราปัดขึ้น ก็ 8 ปัดขึ้นมาหาตำแหน่งทางซ้ายก็บวกอีก 1 0 บวก 1 ได้ 1 ก็จะประมาณได้เท่ากับ 7.1 ข้อ 15 ข้อสุดท้าย 13.472 หลักส่วนร้อยคือเลข 7 7 ก็อยู่ในกรณีที่เราต้องปัดขึ้น เราก็ปัดเพิ่มขึ้นไป 4 ก็จะบวกมาอีก 1 ซึ่ง 4 บวก 1 ก็ได้ 5 ดังนั้น 13.472 ประมาณค่าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งได้เท่ากับ 13.5 เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดการหาค่าประมาณของทศนิยม ให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งในหน้า 75 นี้เนาะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ